สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะ คนแบบคุณกำลังดึงดูดอะไรเข้ามา เออ มาดูกันซิว่าคนแบบคุณนี่แหละกำลังดึงดูดอะไรเข้ามา เออ คนแบบคุณเนี่ยกำลังดึงดูดอะไรเข้ามา แล้วคนแบบคุณเป็นคนแบบไหน <laughs> คนแบบคุณเป็นคนแบบไหนกำลังดึงดูดอะไรเข้ามานะจ๊ะ โอเค เช่นเดิมบางทีแบบเราไม่รู้ตัวหรอกนะ ว่าเราเป็นคนแบบไหน <laughs> นะ คนแบบคุณเป็นคนแบบไหนแล้วกำลังดึงดูดอะไรเข้ามาเนี่ย คนแบบคุณเนี่ยนะจ๊ะ เป็น Random นะ ดวงโดยรวมพลังงานโดยรวมนะ เพราะฉะนั้นแล้วตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะ เพราะเป็นวัดเป็นดวงโดยรวมนะจ๊ะ ดูว่าเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะ ถ้าคุณเชื่อ ให้คุณตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อให้คุณปิดคลิปเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยในทันทีนะคะ ดูว่าเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะ ก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปคลื่นพลังงานของความโชคดีของช่องเรานะคะ ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะ ขออนุญาตเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำตัวของทุกคนขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาประจำตัวของทุกคนด้วยแล้วก็ขอแรงครูบารมีครูนะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงเซนส์สัญชาตญาณความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทุกใบเลยนะพลังงานใบแรกเนี่ยเป็นพลังงานของคุณนะถ้าพลังงานตรงไปต่อพลังงานไม่ตรงคุณจะไปต่อหรือว่าเลื่อนผ่านก็ได้นะคะมาดูกันซิมาดูกันซิว่าคนแบบคุณ เออเป็นคนแบบไหนแล้วกำลังดึงดูดอะไรเข้ามาและพลังงานใบแรกก็คือแบบคุณนะโอ้สิบเหรียญ คนแบบคุณเป็นคนที่แน่นอนคุณต้องการความมั่นคงของครอบครัวคุณต้องการรวยคุณต้องการมีเงินมากคุณต้องการได้เงินหรือคุณต้องการแบบทำให้ครอบครัวคุณอ่ะเอ่อเหมือนถีบตัว ขึ้นมาเออให้มันมีแบบมีเงินมีความมั่นคงมีความมั่งคั่งคือคุณอาจจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ <laughs> เพื่อให้ให้ครอบครัวคุณสุขสบายและร่ำรวยมั่งคั่งเออคนแบบคุณเออเป็นคนแบบคุณเป็นคนแบบไหนเป็นคนแบบรักครอบครัวเป็นคนมั่นคงทางเรื่องการเงินแล้วเป็นคนที่รวยรวยทั้งน้ำใจรวยทั้งการเงินรวยทั้งฐานะนะคนแบบคุณแล้วเป็นคนที่โอ้ทำอะไรก็ได้ให้คนในครอบครัวมีความสุขความสบายอีกินอิ่มนอนหลับอะไรอย่างเนี้ยนะเออนะไพ่สิบเหรียญโอ้ดีนะคนแบบคุณเป็นคนแบบไหนและกำลังดึงดูดอะไรเข้ามาเออกำลังดึงดูดเรื่องเงินความโชคดีเรื่องการเงินเห็นไหมคนแบบคุณเป็นคนแบบไหนและกำลังดึงดูดอะไรเข้ามา อัศวินเหรียญ เงิน คนแบบคุณอ่ะเป็นคนแบบไหน เป็นคนแบบรวย รวยน้ำใจ รวยทรัพย์สิน เออ รวยเงิน รวยอสังหาริมทรัพย์ รวยมรดก เออ คนแบบคุณ เออ เป็นคนแบบไหน แล้วกำลังดึงดูดอะไรเข้ามา เออ ก็เป็นคนแบบเนี้ย เออ เป็นคนรวย เป็นคนแบบมั่งคั่ง เป็นคนที่ เห็นไหม พลังงานสิบเหรียญ พลังงานอัศวินเหรียญ เออ เนาะ คนแบบคุณเป็นคนแบบไหน แล้วกำลังดึงดูดอะไรเข้ามา หนึ่งดาบ ชัดเจนแน่นอน คนแบบคุณเป็นคนชัดเจน เป็นคนตรงไปตรงมา แล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ โอ้ แล้วเป็นคนแบบคนดีคนหนึ่งอ่ะ คนที่รักในอุดมการณ์ของตัวเองด้วย แล้วเป็นคนแบบชัดเจนไม่มีเงื่อนงำนะ เปิดเผยตรงไปตรงมานะ แล้วเป็นคนที่ คือเหมือนกับว่า คือกว่าคุณจะมีได้ขนาดนี้อ่ะ คุณก็โอเค ได้แบบต้องเจอนู่นเจอนี่มาพอสมควรแหละ อะไรประมาณเนี้ย ฉันก็มีประสบการณ์มาพอตัวแหละนะ หนึ่งดาบเนาะ เออนะ เป็นคนที่ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องแบบ ณ ตอนนี้นะ ณ ตอนนี้นะ ณ ปัจจุบันเนี้ย ไม่ต้องอะไรมากมายอ่ะ ไม่ต้องพยายามมากมาย ไม่ต้องอะไรมากมาย มันคือคุณแบบสำเร็จแล้ว คุณอยู่จุดที่มัน work แล้ว คุณอยู่จุดที่มันแบบเออ yes แล้วอ่ะ เออ นะ คืออยู่จุดที่มันโอเคแล้วแหละนะ คน คนแบบคุณเป็นคนแบบไหน และกำลังดึงดูดอะไรเข้ามา โอ้โห เนี่ย ไพ่เหรียญขึ้นมาอีกแล้ว แปดเหรียญ สิบเหรียญ อัศวินเหรียญ หนึ่งดาบ แปดเหรียญ เป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่หาเงินเป็น หาเงินคล่อง หาเงินเก่ง แล้วเป็นคนที่ทำอะไรแบบตั้งใจมาก เป็นคนที่ ถ้าคุณทำอะไรแล้วคุณต้องทำให้สำเร็จนะ คุณเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิต แล้วเป็นคนที่ อ่า ชัดเจนอ่ะ นั่นแหละ ชัดเจนในอุดมคติของคุณ ชัดเจนในความคิดความต้องการของคุณ แล้วเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีพรสวรรค์เนาะ แปดเหรียญนะ เออ นะ คุณเป็นคนแบบหาเงินคล่อง หาเงินเก่ง แล้วก็ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความเพียร มีความมานะ มีความพยายามนะ มีความที่แบบ โอ้ เป็นคนที่ทำอะไรก็แบบ ได้เงินน่ะ คุณมีวิธีของคุณแล้วกันแหละ คุณมีช่องทางของคุณแล้วกันแหละ อะไรอย่างเนี้ย เออ นะ อ่ะ ดูต่อ ดูต่อ คนแบบคุณเป็นคนแบบไหน และกำลังดึงดูดอะไรเข้ามา สามถ้วย โห ดีมากเลยอ่ะ มันคือเรื่องดีอ่ะ มันคือความสำเร็จ มันคือสิ่งดี มันคือความชื่นใจนะ สามถ้วย คุณทำงานคนเดียวได้ ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมได้นะ แล้วคุณก็ เข้าได้กับทุกสังคมด้วยนะ เป็นคนที่ปรับตัวเข้าได้กับทุกสังคมด้วยสามถ้วยนะ แล้วเป็นคนที่ ทำงานแล้วแบบคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำงานด้านไหนขอเพียงแค่คุณแบบคืออะไรที่คุณสนใจอ่ะที่คุณแบบอยากทำตั้งใจทำหรือว่าให้ความสนใจกับสิ่งที่คุณต้องการจะทำเนี่ยเนี่ยคุณจะทำแบบให้มันจนถึงเป้าหมายและถึงความสำเร็จของคุณจนได้แหละนี่คือคุณเออคนแบบคุณเป็นคนแบบนี้เออคนแบบคุณเป็นคนแบบนี้แล้วกำลังดึงดูดอะไรมาหลังเงินเงินนะสิบเหรียญเปิดเปิดหัวมาเลยสิบเหรียญสิบเหรียญอัศวินเหรียญอ่าหนึ่งดาบแปดเหรียญสามถ้วยไพ่ห้าใบนี้เป็นไพ่ดีเป็นไพ่ที่แบบสดชื่นสดใส ราบรื่น สดชื่นสดใสราบรื่นรุ่งเรืองมั่งคั่งสำเร็จอะไรประมาณนี้นะขยันหมั่นเพียรเออนะคนแบบคุณเป็นคนแบบไหนและกำลังดึงดูดอะไรเข้ามาอีกปุ๊บสามดาบแต่เรื่องความรักไม่ดี <laughs> เรื่องความรักไม่เด่นเรื่องหัวใจไม่เด่นเออนะเออคุณมันเก่งเรื่องแบบเก่งเรื่องหาเงินเก่งเรื่องทำงานเก่งเรื่องฝีมือเก่งเรื่องพรสวรรค์แต่เรื่องรักเป็นรองเรื่องรักไม่เด่นฮ่านะเรื่องรักแบบ เรื่องรักมักแบบมักผิดหวังอะ <laughs> เรื่องรักมักอกหักอะไรประมาณนี้นะแต่เรื่องอย่างอื่นคุณเก่งความสามารถคุณเก่งชีวิตการดำรงชีวิตการ balance ชีวิตหรือการปรับตัวการเข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ยคุณเก่งมากนะแต่เรื่องหัวใจคุณไม่ไม่โอเคไม่เท่าไหร่อ่ะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เออนะเออนะเขาเรียกว่า อ่าตกม้าตาย <laughs> ตายน้ำตื้นอะไรอย่างนี้ถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรักเรื่องหัวใจอ่ะตกม้าตายตายน้ำตื้นอะไรประมาณนี้เลยนะแต่เรื่องอย่างอื่นเก่งหมดเออยกเว้นเรื่องความรักอ่ะมาดูต่อคนแบบคุณเป็นคนแบบไหนนะคนแบบคุณเป็นคนแบบไหนและกำลังดึงดูดอะไรเข้ามา ปุ๊บอ่าเป็นหกไม้เท้า ไพ่ดีนะไพ่ดีนะหกไม้เท้าเนี่ยคุณเก่งการงานคุณเก่งมากคุณประสบความสำเร็จในสายงานที่คุณทำคุณประสบความสำเร็จคุณมีความสามารถคุณมีพรสวรรค์คุณเป็นคนที่เก่งในสิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องการทำงานอ่ะการเข้าสังคมการทำงานการคุยงานหรือว่าความสามารถของคุณหรือการหาเงินของคุณอะไรอย่างเงี้ยคุณเก่งนะแต่คุณตกม้าตายเกี่ยวกับเรื่องความรักคุณตายน้ำตื้นเกี่ยวกับเรื่องความรักคุณแบบเออนั่นแหละเออนะมักไม่ค่อยสมหวังเรื่องความรักอะคนที่พบคลิปเนี้ยอ่ะดูต่อดูต่ออย่างอื่นเก่งหมดเรื่องความรักไม่ดีไม่เป็นไรช่างมันอะไรประมาณนี้ขอให้มีตังขอให้มีงานเออนะเออนะ เพราะว่าคนทุกวันเนี้ยอยู่ได้เพราะเงินและงานนะไม่ใช่อยู่ได้เพราะความรักนะฉันจะบอกให้เออถ้าเธอมีแต่ความรักแต่เธอไม่มีตังค์เธอไม่มีงานทำเธอก็แบบอยู่ไม่ได้หรอก <laughs> จริงไหมอ่ะจริงไหมจริงไหมอ่ะมาดูต่อมาดูต่อสิคนแบบคุณเป็นคนแบบไหน เออแล้วกำลังดึงดูดอะไรเข้ามาโอ้สเต็งเนี่ยเป็นคนเก่งจริงๆเป็นคนเก่ง แล้วเป็นคนที่ ควบคุมได้อะคุณแยกแยะออก เรื่องงานคือเรื่องงาน เรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัว อะไรประมาณเนี้ย ถึงแม้บางครั้งนะ คุณแบบอกหักผิดหวัง มีเรื่องเสียใจ มีเรื่องที่ไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องความรัก แต่ถ้าให้คุณไปทำงาน คุณก็ทำได้ คุณแยกได้ ไพ่ Strength คือไพ่คนเก่ง คือไพ่คนที่สามารถควบคุมอารมณ์ ควบคุมสถานการณ์ หรือสามารถแก้ไขปัญหาหรือเหตุการณ์สถานการณ์ที่คุณเจอได้ อะไรอย่างเงี้ย อุปสรรคอะไรอย่างเงี้ย คุณจัดการได้หมดแหละ คุณคนเก่งอะ Strength อะ Strength strong คนเก่ง คนมีความสามารถ คนฉลาด คนมี sense อ๋อ แล้วเป็นคนที่เข้มแข็งนะ มีจิตใจแข็งแกร่ง เป็นผู้หญิงแกร่ง ผู้หญิงเก่งอะไรประมาณนี้ เออนะ คนแบบคุณเป็นคนแบบไหน แล้วกำลังดึงดูดอะไรเข้ามานะจ๊ะ ดูสิสิบดาบ โอ้สิบดาบ แล้วก็มาเจ็ดไม้เท้า เนี่ย คือคนแบบคุณเป็นคนแบบไหน แล้วกำลังดึงดูดอะไรเข้ามา มันเป็นพลังงานที่ อ่าคุณเป็นคนชอบ ชอบเกี่ยวกับอะไรที่มันท้าทายอ่ะ อืม อะไรที่มันท้าทายความสามารถของคุณ อะไรที่มันท้าทายแบบ ท้าทายความสามารถหรือท้าทายความรู้สึกของคุณอ่ะ คุณชอบ คุณชอบเอาตัวเข้าไปเล่นในเกมนั้น เอาความรู้สึกเข้าไปเล่นในเกมนั้น หรืออะไรที่แบบฉันคิดว่าฉันทำได้นะ ฉันคิดว่าฉันเอาอยู่นะ อะไรประมาณเนี้ย คุณเป็นคนชอบ เนี่ย ชอบเผชิญ ชอบเผชิญ เป็นคนไม่หลบ แล้วเป็นคนที่แบบกล้า กล้าหาญชาญชัย แล้วเป็นคนที่ชอบเนี่ย ชอบแบบ เออ เนี่ย ชอบบททดสอบ ชอบอะไรที่มันท้าทาย ชอบอะไรที่มันแบบ เออ ประมาณนั้นน่ะ ใจกล้า หน้าแกร่ง อะไรประมาณเนี้ย Strength สิบดาบ แล้วก็เจ็ดไม้เท้าเนาะ เป็นคนกล้าไง และทีนี้แล้วคุณเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณที่ดีนะ คุณพลิกแพลงหรือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดีด้วย หรืออ่าถ้าไปเผชิญกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วมีเหตุให้ต้องแก้ไขหรือมีเหตุให้ต้องแบบรับหน้ากับอะไรบางสิ่งบางอย่างอ่ะ คือโอเค คุณรับไหวคุณทำได้อยู่แล้วแน่นอน ฉันเชื่อเลยเนี่ย ดวงตัวของคุณเป็นแบบนั้นเลยนะ คุณเป็นคนฉลาด <laughs> คุณมันคนฉลาด เออ คนแบบคุณนะเป็นคนแบบไหน แล้วกำลังดึงดูดอะไรเข้ามา สามไม้เป็นคนที่วางแผนเก่ง เป็นคนที่มีแนวทาง เป็นคนที่วางแผนเก่ง เป็นคนที่จะทำอะไรแล้วเนี่ย อ่า ต้อง อ่า มีแพลนในการที่จะทำนะ แล้วเป็นคนที่คิดการไกลนะ คิดการไกล คิดการใหญ่ เป็นคนที่ชอบขยับขยาย ชอบแบบ เปิดช่องทางอะไรต่างๆอ่ะเออนะแล้วเป็นคนที่มองถึงอนาคตอะไรแบบเนี้ยวางแผนอนาคตได้อย่างดีเออประมาณนี้เลยนะคนแบบคุณเนี่ยเป็นคนแบบไหนแล้วกำลังดึงดูดอะไรเข้ามา ปุ๊บอัศวินไม้เป็นคนขยันเป็นคน take action เป็นคนที่ลงมือทำเป็นคนที่มีความฉลาดเป็นคนที่มีไฟในการทำงานเป็นคนที่มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ในการพลิกแพลงในการทำงานต่างๆเพื่อให้มันได้รูปแบบเออนะคือวางแผนได้ดีแล้วก็มีโปรเจกต์โครงการที่คุณวางเอาไว้ในหัวแล้วคุณสามารถเอามาปรับเอามานู่นนี่นั่นได้เพื่อให้มันเป็นรายได้หรือเป็นความแปลกใหม่หรือเป็นที่น่าเป็นจุดสนใจของลูกค้าของผู้คนอะไรอย่างเงี้ยเออนะ คุณเป็นคนเก่งจริงๆนะ แล้วคือคุณเป็นคนที่สำเร็จด้วยอ่ะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วสำเร็จทำอะไรแล้วแบบ work อ่ะเออเป็นคน work อ่ะเพราะคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์แล้วเป็นคนไม่ได้ปล่อยอ่ะไม่ปล่อยให้ ความสามารถที่คุณมีพรสวรรค์หรืออะไรที่คุณมีอ่ะไม่ได้ปล่อยให้มันอยู่เฉยๆอ่ะคุณสามารถเอามาใช้ได้คุณสามารถเอามาทำได้เพื่อให้คุณมีรายได้เพื่อให้คุณสร้างอ่า สร้างรายได้สร้างงานสร้างเงินให้กับตัวคุณเองได้เนี่ยคุณเป็นคนแบบนี้โอ้แล้วมันก็ดึงดูดการงานดึงดูดความสำเร็จดึงดูดการเงินเห็นไหมเข้ามานะเออนั่นแหละคือเด่นหมดเลยนะเรื่องงานเรื่องเงินแต่ไม่เด่นเรื่องความรักไม่เด่นเรื่องหัวใจไม่เก่งเรื่องหัวใจไม่เก่งเรื่องความรักเห็นไหม อกหักผิดหวังไม่สมหวัง <laughs> อะไรอย่างนี้เออตายตายน้ำตื้นตกม้าตายอะไรประมาณนี้อ่ะเรื่องความรักนะอ่าส่วนเรื่องเรื่องอย่างอื่นนะโอเคเลิศมากฝีมือฝีไม้ลายมือพรสวรรค์ความสามารถอะไรเงี้ยโดดเด่นเลยแหละโดดเด่นเลยแหละเก่งเลยแหละนะอ่ะคนแบบคุณเป็นคนแบบไหนและกำลังดึงดูดอะไรเข้ามาอีกสิบถ้วย สิบเหรียญสิบถ้วยแม่พอสิบเหรียญสิบถ้วยขึ้นมาเนี่ยฉันต้องบอกว่าคนแบบคุณเนี่ยเป็นคนรักครอบครัวเป็นคนรักคนรอบตัวเป็นคนที่มองเห็นความสุขสบายของคนอื่นและคนในครอบครัวมาก่อนมาก่อนตัวเองนะแล้วเป็นคนที่พร้อม พร้อมได้พร้อมแบบ support ช่วยเหลือเกื้อหนุนคนในครอบครัวอยู่แล้วแล้วคุณก็เป็นที่รักของคนในครอบครัวคุณด้วยนะเออนะคนแบบคุณนะสิบเหรียญสิบสิบเหรียญสิบถ้วยก็คือมันดึงดูดความสุขอะมันดึงดูดสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมอ่าคนแวดล้อมที่ดีหรือว่ากัลยาณมิตรที่ดีเนาะหรือเป็นคนที่แบบดึงดูดความโชคดีนะตอนนี้เลยนะคนแบบคุณเป็นคนแบบนี้แล้วกำลังดึงดูดสิ่งที่ทำนายพยากรณ์พูดเอาไว้เนี่ยเข้ามามันคือความอบอุ่นมันคือความรักมันคือความผูกพันความสัมพันธ์ที่ดีมันคือมิตรภาพที่ดีมันคือโชคดีนะคุณอาจจะเป็นแบบโชคดีของใครหลายๆคนเลย เออประมาณนี้คนแบบคุณเป็นคนแบบไหนแล้วกำลังดึงดูดอะไรเข้ามาห้าไม้ ห้าไม้แล้วก็ อัศวินดาบ นะ ท้ายสำรับเป็น The Tower คนแบบคุณเป็นคนแบบไหนแล้วกำลังดึงดูดอะไรเข้ามา อ่าห้าไม้อัศวินดาบ Tower เป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆนะ แล้วเป็นคนที่ใครเอาคุณไม่ลงหรอก อืม คุณเป็นคนแล้วก็เป็นคนใจร้อนพอสมควร ใจร้อนใจเร็วตัดสินใจเร็วหลายครั้งคุณเคยผิดพลาด กับการตัดสินใจโดยที่ ไม่ได้ไตร่ตรองหรือไม่ได้คิดให้ดีก่อน อะไรอย่างเงี้ยตัดสินใจผิดพลาดนะ The Tower ห้าไม้อัศวินดาบมันคือความใจร้อนใจเร็ว มันคือคุณเป็นคนที่ อารมณ์อารมณ์ฉุนเฉียว อารมณ์รุนแรงหัวหัวร้อนง่าย แล้วก็เป็นคนที่แบบฟ้าผ่าเลยนะ The Tower เป็นคนที่แตกเป็นแตกหักเป็นหักอะไรอย่างนี้เลยนะ แล้วเป็นคนที่ รวดเร็วอะทำอะไรก็ต้องทำเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่รอไม่รอเป็นคนไม่รอ แล้วเป็นคนที่เนี่ย คือคือถ้า fight กันก็ fight เลยอะไรประมาณเนี้ย อืมนะ แต่ก็คือมันอาจจะเป็นไพ่เตือนด้วยตรงเนี้ยต้องระวังระวังอารมณ์ ระวังความใจร้อน ระวังอะไรอย่างนี้ด้วยนะ เออ The Tower The Tower หลาย ๆ คนเลิกกับแฟนไปแล้วเด็ดขาดเลยเนี่ย จริง ๆ ทะเลาะกันไปแล้วเลิกกันไปแล้วเด็ดขาดเลย ประมาณนี้เนี่ยคนแบบคุณเป็นคนแบบนี้ แล้วกำลังดึงดูดอะไรเข้ามาล่ะ ก็ดึงดูดสิ่งดีเข้ามา เห็นไหมก็เหมือนกับว่าบางคนก็ดึงดูด ดึงดูดแฟน <laughs> ที่เคยทะเลาะกันเข้ามา <laughs> อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะเออนะ เออนะ ประมาณนี้นะ โอเค ประมาณนี้แหละนะอ่ะขอให้ มีความสุข ขอให้โชคดี ขอให้การงานก้าวหน้าเหมือนคำทำนาย แล้วก็ขอให้การเงินก้าวหน้าปังเหมือนคำทำนายด้วยนะคะ ความรักไม่เด่นไม่เป็นไร ขอให้งานและเงินเด่นเข้าไว้ อ่ะโอเค โชคดีนะ สวัสดีค่ะ